ครับก็กราบสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ชาแนลทุกท่านนะครับ หลังจาก ที่ห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณ ไม่นานนะครับ <laughs> ประมาณ 3 อาทิตย์ นะครับ ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้งานก็ เข้าเยอะนะครับ ทุกคน งานก็เข้าเยอะ ก็ ช่างศักดิ์ก็ ลุยทำงาน มีทั้งงานซ่อมแผลแล้วก็ งานซ่อมแผลแล้วก็งานหนักนะครับ งานหนักบ้าง งาน ซ่อมบ้างนะครับ ทุกคนเพราะว่า ช่างก็เหลือน้อยนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เรื่องการถ่ายทำนะครับ ก็ ทางด้านโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ถ่ายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยพักช่วงไว้ ช่วงหนึ่งก็เลยไล่เก็บงานซ่อมแผลให้กับทางอู่เขา นะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับ ตามต่อกันเลยกับ Isuzu D-Max 1.9 Blue Power นะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายที่ผมได้ถ่ายทำก็เป็นการดัดคัสซีนะครับ เตรียมที่จะ วางเครื่องวางหัวลง นะครับ ตอนนี้รถก็ ส่ง มายังแผนก ช่างสีแล้วนะครับ ช่างสีก็เริ่มโป๊เก็บงานไป เป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูกันเลยว่า ความคืบหน้าของ Isuzu D-Max นะครับ งาน จะไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเดินดูกันเลยครับ ครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคน นะครับ เข้าไปดูทางด้าน หน้าก่อนนะครับ ตอนนี้ ช่างสีก็เริ่ม ไล่โป๊นะครับ ไล่โป๊แล้วก็ไล่ เก็บรอยในส่วนที่ช่างศักดิ์ได้เคาะไว้ นะครับ ส่วนในห้องเครื่องนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลูบน้ำเตรียมที่จะ พ่นสีภายในห้องเครื่อง เรียบร้อยนะครับ ก็ได้วาง นะครับ ได้วางตัว body ตัวหัวเก๋งนะครับ ตัวหัวเก๋งลงใส่กับคัสซี นะครับ ใส่กับคัสซีคลิปที่แล้วก็ยังไม่ได้วางนะครับ ยังติดอยู่ที่ห้อยอยู่นะครับ คลิปที่แล้วช่างศักดิ์ก็ นำคัสซีนะครับ มา จ่อเข้ากับ หัวนะครับ เพื่อที่จะทำการวางนะครับ แต่ยังไม่ได้วางนะครับ ที่นี้ก็วางเรียบร้อย นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ช่างสีเขาทำงานถึงไหนแล้วนะครับ ในส่วนของหัวนะครับ ก็มีพวกโป๊ประตูนะครับ โป๊ประตูแล้วก็ ไล่โป๊บริเวณกระบะ นะครับ ประตูก็ ผมได้ทำการลอง เรียบร้อย แล้วก็ เปลี่ยนตัว บานพับนะครับ เปลี่ยนบานพับประตูบนล่างสองข้าง บนล่าง <laughs> 2 อันนะครับ เปลี่ยนบานพับประตูไป2อันนะครับเพราะว่าตอนรถมันชนแล้วก็อัดเข้ามานะครับทำให้ ตัว บอดี้หัวเก๋งนะครับมันยุบเข้าไปแล้วก็ตัวเสาบิดนะครับแล้วก็บานพับ มันเสียนะครับแล้วก็ประตูไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับประตูผมก็ ดึงเอานะครับใช้วิธีดึงเอา นะครับ ก็ดึงเรียบร้อยเข้ารูปเรียบร้อยนะครับทุกคน ดึงเรียบร้อยเข้ารูปเรียบร้อยก็มี เป่าไฟนิดนึงนะครับมีเป่าไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ ผมทำการ ใช้แป้นนะครับใช้แป้นมายึด แล้วก็ดึงให้มันออกจากกันนะครับก็ยึด ด้านหน้า แล้วก็ด้านท้ายนะครับเพราะว่าตอนชนแล้วมันหดเข้ามานะครับทุกคน ก็ เรียบร้อยดีนะครับร่องเรื่องสวยนะครับทุกคนปกติเหมือนเดิม นะครับตอนแรกมันจะห่างนะครับนี่ตอนแรกมันจะห่างออกเลยนะครับมันจะบิดออกเลย ตอนนี้ก็เข้าที่เรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนของ ตัวแคปนะครับตัวแคปก็ปรับร่องนะครับ ปรับร่องแต่งพวกสันพวกอะไรนะครับให้มันเข้ากัน นะครับในส่วนของด้านหลังนี้ก็ไล่กระตุกออกนะครับ ไล่กระตุกตอนนี้ช่างสีก็ ทำการโป๊แล้วก็ตีสีพื้นไปเรียบร้อยนะครับ ตัวแผงหลัง แผงหน้ากระบะนะครับตัวนี้มันจะยุบเข้าไป นะครับเพราะว่าตอนชนแล้วมันมีของในกระบะนะครับของกระบะ ก็อัดกระแทกเข้าไปนะครับทำให้แผงหลังตัวนี้มันโก่งนะครับทุกคน ก็ผมได้ลองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยกกระบะ เข้ามาแล้วก็ตั้งสันจับยึดน็อตเรียบร้อยนะครับเหมือนกับเราที่ เหมือนกับประกอบจริงนะครับต้องยึดน็อตให้มันครบทุกตัวแล้วก็ตั้งพวก ร่องกระบะนะครับร่องกระบะกับร่องหัวเก๋งให้มันเข้ากันนะครับก็ใช้ได้ นะครับ ก็ในส่วนของตัวด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากเพราะว่า คัสซีนี่มันจะไปหนักทางด้านหน้านะเข้ามาตรงกลางในส่วนท้ายก็มีกระบะก็แค่ ทำสี กระบะทำสีใหม่ทั้งคันนะครับทั้งลูกนะครับ กระบะทำสีใหม่ทั้งลูกตัวนี้เดี๋ยว ค่อยแกะออกให้ช่างสีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ยังไม่ว่างนะครับก็ให้ช่างสีเขาทำงานไปก่อนนะครับ ตัวถังฝั่งนี้ก็มีโป๊นิดนึงนะครับ มีโป๊ไม่เยอะนะครับบุบไม่เยอะก็ ด้านในพวกนี้ก็แกะออกหมดนะครับ ช่องลมแกะออกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันโดนสีนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวให้ช่างสีไล่ทำสีนะครับไล่ทำสีก่อนก็ เดี๋ยว ทำสีเสร็จก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่า มันจะออกมาสวยงามมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับฝั่งนี้ ก็มีบิดเบี้ยวนิดหน่อยก็ปรับแต่งเข้าไปเรียบร้อย นะครับในส่วนของ ซุ้มล้อฝั่งนี้ช่างศักดิ์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกคนช่างศักดิ์ไม่ได้เปลี่ยน แผงคอจิ้งหรีดตัวล่างนะครับแล้วก็ขาฝากระโปรง กระจกหน้าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับทำสีเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวมันถึงจะสวยงามนะครับ ก็ฝั่งนี้เดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวคัสซีนะครับ ตัวคัสซีโอ้สนิมขึ้นแล้วเดี๋ยวให้ช่างสีเขาทำงานเรียบร้อยก่อนนะครับพ่นสีอะไรเสร็จยกเดี๋ยว เราค่อยมายกหัวออกอีกทีนึงพอยกออกก็ เดี๋ยวจะไล่พ่นสี ไล่เก็บงานคัสซีไล่พ่นสีให้มันสวยงามนะครับไล่เจียไล่แต่งในส่วน บริเวณตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาไล่เก็บงานอีกทีนึง นะครับผม คลิปนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่า ความคืบหน้าของ Isuzu D-Max คันนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะตอน ลองพวกฝากระโปรงพวกไฟพวกบังโคลนก็ ไม่มีเวลาถ่ายจริงๆนะครับทุกคนเพราะมันการทำงานนะครับบางครั้งมันก็ มีเวลาไม่มีเวลาบ้างเพราะว่า งานมันค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะนะครับช่วงนี้ช่างศักดิ์ก็ไม่มีเวลามาถ่ายให้ทุกคนดู ก็คือจะ มาถ่ายอีกทีก็จะเป็นงานรีวิวไปเลยนะครับ ไม่ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ขั้นตอน ในการทำนะครับเพราะว่า ปัญหามัน มีหลายอย่างนะครับปัญหามันเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มัน พอเวลาผม มาถ่ายแล้วก็มา ตัดต่อเยอะๆนะครับมันก็โทรศัพท์ก็รวนนะครับโทรศัพท์ก็รวนเพราะเราไม่มี คอมพิวเตอร์มานั่งตัดนะครับก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับก็รีวิวงาน ซ่อมตัวถังนะครับ รถชนรถเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยผมก็จะรีวิวไปอย่างนี้นะครับทุกคนก็ ถ้าทุกคนถูกใจนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ฝาก FC ทุกท่าน ฝากทุกคนที่เข้ามาดู ฝากให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ช่างศักดิ์ Channel แล้วก็ช่างศักดิ์ Channel แฟนเพจอีกหนึ่งช่อง นะครับเพื่อที่จะ มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับทุกคนได้ดูกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ชนหนักชนเบานะครับเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ทุกคนดูว่างานซ่อมออกมาแล้วจะสวยไหมจะดีไหมอะไรยังไงนะครับก็มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์กัน เข้ามาได้นะครับทุกคนฝากทุกคนคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ